สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะคราวนี้เนี่ยจะให้ผลในช่วงเดือนเมษายนทั้งเดือนนะคะส้มเปลี่ยนนะคะการทำนายจากครึ่งเดือนตอนนี้เป็น1เดือนก่อน นะคะให้ผลการทำนายทั้งเดือน นะคะเมษายนเลยนะคะแล้วก็เหมือนเดิมนะคะการทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือหรือสนใจในเรื่องของ ชื่อมงคลเสริมดวงก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ มาดูกันในเรื่องของดวงดาวกันก่อนนะคะสำหรับชาวสิงห์เนี่ยดาวเจ้าเรือนราศีของคุณก็คืออาทิตย์นะคะซึ่งจะบอกเลยว่าอาทิตย์นะคะเดี๋ยวจะได้ตำแหน่งเป็นมหาอุด เป็นตำแหน่งที่แบบดีมากๆนะคะอยู่ในราศีเมษด้วย นะตั้งแต่กลางเดือนเมษาเป็นต้นไปตั้งแต่14เมษายนเป็นต้นไป นะคะดวงพุ่งเลย นะคะสำหรับชาวสิงห์นะอยู่ในเรือนชะตาที่ดีกับคุณและเป็นมหาอุด นะคะมีความแบบสูงส่งยิ่งใหญ่ต้องบอกแบบนี้สง่า คือต้องบอกว่าดวงเป็นสง่าราศีเลย นะคะสำหรับดวงมหาอุดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือพระเกศ อาทิตย์เป็นมหาอุดอาทิตย์คือเลข1นะคะสำหรับพระเกศคือเลข9พระเกศมาอยู่ในเรือนชะตาคุณละ นะคะพระเกศคือดาวเทวดา การมีเซนส์แรงมีลางสังหรณ์แรง นะคะเป็นลูกรักเทวดามีวาสนาบารมีหรือมีโชคนะมีโชคมีลาภแบบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้ มีดาวดีๆที่ส่งผลถึงคุณโดยตรงเพราะฉะนั้นรับพลังงานดีๆไปได้เลยในช่วง สงกรานต์นี้เนาะปีใหม่ไทยอ่ะโอเคค่ะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่กันบ้างเริ่มจากงานกันก่อนนะใบแรกนะคะ ขึ้นไพ่4เหรียญงานเยอะ นะคะ งานเต็ม งานที่ทำได้ดีคืองานที่เกี่ยวกับการขนส่งยานพาหนะ นะคะโลจิสติกการเงินต่างๆเนาะ นะคะก็ทำได้ดีนะคะกราฟิกได้นะ กราฟิกต่างๆเทคโนโลยีนะคะ ช่วงต้นเดือนงานเยอะมากนะคะคือเป็นช่วงที่แบบ เก็บเกี่ยวนะต้องบอกแบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือการทำงานหนักเกินตัว นะ เดี๋ยวเรี่ยวแรงมันจะหายหมดแต่ก็เข้าใจแหละเพราะว่า โอกาสมันมีเข้ามาจริงๆมันมีโอกาสใหญ่เข้ามาคุณ10เหรียญนะชาวสิงห์ โอกาสใหญ่เลย นะคะ10เหรียญคือถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย เป็นโอกาสที่จะมี connection ดีๆใหญ่ๆมีดีลใหญ่เกิดขึ้นดีลใหญ่จริงๆนะคะอันนี้เนี่ย3เหรียญ เป็นดีลแน่นอน นะคะพูดจาดีวาจาดีได้ดีลค่ะ ดีลใหญ่มาแน่สำเร็จใครหวังดีลใหญ่อยู่นะคะ ไม่เกินกลางเดือนเมษาแน่นอนชาวสิงห์ หลายคนนะคะที่ จะได้รับตำแหน่งหรือเจ้านายรัก เจ้านายส่งเสริมให้เราเข้าไปสู่ในแวดวงสังคมที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือตัวเราเองเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคะ ได้เข้าไปอยู่ในแวดวงสังคมที่แบบ มีแต่คนที่เขาประสบความสำเร็จอะได้เข้าไปรู้จัก นะคะหน้าร้านมีคนเยอะไม่ว่าจะทำออนไลน์หรือหน้าร้านปกตินะคะคนเต็มคนตรึม นะคะปังมากๆนะคะ มีเรื่องราวที่คุณยังไม่ค่อย มั่นใจอยู่นะแต่คุณไม่หยุด ที่จะพยายามทำให้มันดี เนี่ยค่ะ The Moon อาจจะมีเรื่อง การนอนไม่ค่อยหลับหรือมีเป้าหมายอะไรบางอย่างในชีวิตที่ อยากทำให้มันได้ดีกว่านี้ นะคะแม้ว่าคุณจะยังไม่ค่อยมั่นใจแต่คุณก็เหมือนกับว่ามีธงเอาไว้ว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆพัฒนาตัวเองอะไรแบบนี้นะงานออนไลน์นะคะ The Moon งานออนไลน์ดีมากๆงานออนไลน์ปัง นะคะ งานที่เป็นฟรีแลนซ์อะไรแบบนี้นะ งานดารานักแสดงแบบนี้งานโฆษณา ประชาสัมพันธ์งานสื่อ เทคโนโลยีแบบนี้ดีมากปังมาก นะคะ แล้วก็ส้มก็มองว่าในส่วนของ ความรู้สึกในการทำงานของตัวคุณเองอาจจะมีบีบรัดตัวเองหรือเครียดกับตัวเองหรือ มีผู้ใหญ่อะนะมาบีบเราสักหน่อยแต่ว่า ส้มมองว่า ไม่มีใครที่ไม่ชอบคุณนะ เขาเพียงแค่หวังดีกับคุณเท่านั้นแหละ ไม่มีใครที่ไม่ชอบหรือจะหักหลังอะไรคุณค่อนข้างน้อย ในเดือนเมษานะ มาดูกันในเรื่องเงินนะคะ เรื่องเงินชาวสิงห์บอกเลยว่าคุณจะเก็บเงินได้อย่างที่ใจคิดใจนึกเลยนะคะ ช่วง ต้นเดือน ช่วงต้นเดือนก็มีเงินเก็บแล้วนะ นะต้นเดือนมีเงินเก็บนะคะ ส้มมองแบบนี้ว่าคุณจะมีอย่างที่บอกดีลใหญ่และเงินก้อนใหญ่ พื้นดวงดีๆได้เป็นแสนเป็นล้านพื้นดวงปานกลางได้เป็นพันเป็นหมื่นเงินเข้ามาแน่นอนค่ะ มากกว่าเดิม มากกว่าที่เคย นะคะ ดาว เจ้าเรือนราศีของคุณเป็นมหาอุดนี่นำพางานและเงินแบบปังๆใหญ่ๆมาแน่นอนค่ะ ดีลแล้วได้เงิน ก้อนใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลัง ให้ระมัดระวังเรื่องการใช้เงิน หน่อยเนาะใช้เงินกับเรื่องการซื้อของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย การแบบสังสรรค์ การกินก็ค่อนข้างเยอะนะ อาจจะทำให้เงินไม่ค่อยคล่องได้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาได้เงินมาอาจจะต้องแบ่งสรรปันส่วนเก็บไว้ให้ดีนะวางแผนไว้ให้ดีเนาะ นะคะแต่เงินเข้ามานั้นดีกว่าเดิมแน่นอน นะคะ สุขภาพนะ สุขภาพดีขึ้นอะ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรนะ คือแข็งแรงขึ้น ให้ระวังพวกอาการนอนไม่ค่อยหลับ ไมเกรนมันทำให้เป็นไมเกรนเครียดนอนไม่ค่อยหลับนะคะ สำคัญคือความเครียดอะ <laughs> ไปบริหารความเครียดเนาะ ไม่ต้องบริหารมันอะเอามันออกไป <laughs> นะคะแล้วก็6ถ้วยหัวกลับนะคะเป็นเรื่องของความสะอาดของอาหารการกิน ไม่ว่าจะนอกบ้านในบ้านนะคะ เนาะให้ดูแลหน่อย นะคะเพราะว่ามันอาจจะมีพวกอาหารเป็นพิษอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่สะอาดได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ดูแลเนาะเรื่องอาหารนะคะ โชคลาภนะคะมีพอประมาณเนาะ จะมาจากเลขที่คุณคิดไม่ถึงถ้าคุณฝืนได้อะมันจะดีนะ มาจากเลขที่คุณอาจจะไม่ชอบหรือคิดไม่ถึงนะ แล้วก็ หิ้งพระโชคลาภมาจากหิ้งพระมาจากชาวพฤษภ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก นะคะผู้หญิงที่ชอบแต่งตัวก็ได้การทำจิตใจให้สงบจะทำให้มีโชคมากขึ้นนะคะ เลขนำโชคนะได้02010นะคะ02010นะคะ อย่าลืมเลข1กับเลข9ของคุณนะเข้มแข็งมากๆเลย นะคะ มาดูสำหรับไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะแนะนำอะไรชาวสิงห์เห็นอะไรเพิ่มเติมนะ ใบแรกเขาบอก retreat นะคะกลับมาอยู่กับตัวเองบางทีเวลาเครียดมันเราไปรับสารรับอะไรมาเยอะ ไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลทางที่ไม่โซเชียลก็ตาม บางทีเราต้องมา เราไม่รู้ว่าตัวเราเอาออกได้แค่ไหน นะคะเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง สันโดษอยู่กับตัวเอง เล็กน้อย นะคะ อยู่นิ่งๆ อยู่แบบสบายๆผ่อนคลายเนาะฟังเพลงผ่อนคลายอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะคะอยู่กับตัวเองสันโดษบ้างมันจะทำให้เราได้โละ toxic ออก นะคะ ได้โละ toxic ออกโดยที่เราก็ไม่รู้ว่าเราได้โละมันนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องกลับมา introvert สักแป๊บ แล้วมันจะผ่อนคลายได้ดีมากๆนะคะ Release นะคะเนี่ยมีแต่ไพ่ให้ปล่อย toxic ออกไปอ่ะ เดินหน้าหาพลังงานดีเท่านั้นนะคะ นะเดินหน้าหาพลังงานดี หาคนที่อยู่กับเราแล้วพูดในสิ่งที่ดีๆแล้วก็ อยู่กับตัวเองก็ได้ นะคะ achievement นะคะความสำเร็จเนาะความแน่วแน่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะ นะคะให้คุณมองโกมองเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จในเรื่องใด มองให้ชัดเจน นะคะและให้ไปถึงจุดนั้นให้ได้คือเหมือนกับว่า อย่าลืมโกเนาะ อย่าลืมโฟกัสที่เป้าหมายของคุณ อย่าวอกแวก ช้าไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องเร็ว ช้าไม่เป็นไรแต่อย่าล้มเลิกแค่นั้นก็พอ นะคะยังไงความสำเร็จก็เป็นของคุณนะคะ ขอบคุณชาวสิงห์นะคะ ขอให้ชาวสิงห์มีความก้าวหน้าสำเร็จในการงานร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ